มึงยุ่งกับเมียกูเหรอฮะไอ้ควาย มึงรู้เปล่าผิดเท่าเท่าดีอะ แล้วเมียกูทะเลาะกูอะฮะกูจับได้ขนาดอะเขายีล่อแม่งเลยควาย
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ พี่ตีไปมันไม่ได้ดีขึ้นหรอก
เฮ้ย มึงอย่าให้กูขึ้นนะ เลย มึงจะเอาไงเอาไงเอาไงเอากูเปล่าฮะ เอากูเปล่า
พี่เรื่อง
ล่อแม่งเลย
เข้าใจเข้าใจเลยแต่พี่ตีเขาไปก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก
เหี้ย แม่งชอบทำให้ครอบครัวแตกแยกเหรอมึงอะฮะฮะมึงชอบทำให้ครอบครัวแตกแยกเหรอ เอาไงเอากูเปล่า ฮะ แกไม่เตรียมตัวมึงอะ ฮะ อีกเยอะนะมึงอะ ศีลห้ามึงท่องเป็นเปล่าฮะ ไอ้สัส เอาเปล่ามึงเอากูเปล่า
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่
เอากูเปล่ามึงเอากูเปล่า มึงอย่านะไอ้เหี้ยนะ เอาไงกู ฮะ
แต่พี่ไปยุ่งกับเมียเขาทำไมอะฮะ
ผัวเมียคนอื่นนะแม่ง เอาไง มองหน้า มึงเอาเหรอเอาป่ะมองหน้าเอาป่ะ
แล้วพี่รู้ได้ไงพี่เขาไปยุ่งเมีย
เหี้ย ก็ในคลิปมันเห็นน่ะ ในแชทกูก็มี เมียกูจับได้คาหนังคาเขาเลยของมึงเนี่ยใช่มึงอ่ะฮะ วาย เอากูเปล่าเอาไง
ค่อยๆคุยเดี๋ยวพี่ยังไงแบบพี่ใช้กำลังมันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกเชื่อผมดิ เฮ้ยอย่างถ้าใช้กำลังพี่เอ้ยพี่เป็นใจเย็นเขาไม่ได้มองหน้าพี่ไม่ได้มองหน้ากวนตีนพี่เลยเชื่อผมดิ
แม่งมองหน้ากวนตีนว่ะ ไอ้สัตว์แม่ง
พี่ใจเย็นตอนนี้พี่มองอะไรพี่ก็พี่อารมณ์ร้อนไปหมดอะผมเข้าใจ
เว้ย
ไปพี่กลับไปก่อนเดี๋ยวผมคุยให้ พี่เอาไม้มาเฮ้ยพี่ใจเย็น
ล่อแม่งไอ้เหี้ย แม่ง
แล้วพี่ไปยุ่งกับเมียเขาไหมอะ หึ แล้วพี่ไม่รู้เหรอนะเขามีเมียอยู่แล้วอะไอ้เขามีผัวอยู่แล้วอะ พี่งี้พี่ไม่ไปเอาคนที่แบบว่าไม่มีแฟนวะนี่เขามีผัวแล้วพี่มายุ่งเขานี่ถ้าไม่มีผมพี่ตายไปแล้วป่ะ เออ ถ้ามีผมมันเอาไม้ฟาดพี่ตายไปแล้วผมถามหน่อยคุ้มไหมอะ คุ้มกับที่พี่ไปมีความสุขกับเมียคนอื่นแล้วพี่คุ้มไหมกับที่พี่โดนผัวเขากระทืบอะ ฮะ ผมยืนดูอยู่นานแล้ว โวยวายผมนึกว่าเสียงร้องอะไรกันทะเลาะอะไรกัน เออ แล้วเนี่ยไม่พูดอะไรเลยพี่ก็ จะกลับไปเอากับเมียเขาอีกปะเนี่ยฮะ เอออย่าไปยุ่งกับเมียคนอื่นเขาดิ ไปหาคนอื่นดีกว่าไหม ไปพี่กลับบ้านไป เออ